ครับเกิดเหตุชุลมุนในตอนนี้นะครับกำลังช่วยเหลือผู้บาดเจ็บอยู่นะครับเรือทุกชนร้าย10 ล้อบรรทุกไม้ยาง นะครับ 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 ฝากถือแป๊บนึงฝากถือแป๊บนึง นะฮะ โอเคขอบคุณมากครับ
เรียกได้ว่ากลายเป็นข่าวเศร้าขึ้นมาคุณผู้ชมค่ะปิดตำนานนักร้องชื่อดังค่ะหรือว่าปิดตำนานบังเซนไมค์ทองคำนะคะนักร้องที่ต้องบอกว่าสู้ชีวิตมากๆค่ะแต่พอรู้สาเหตุการเสียชีวิตแล้วเนี่ยหลายๆคนทำใจไม่ได้นะคะแฟนคลับก็พากันไว้อาลัยจำนวนมากจริงๆค่ะคุณผู้ชมคะย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 13 มกราคม 2568 ค่ะทางเจ้าหน้าที่สภ.เมืองสุราษฎร์ธานีก็รับแจ้งว่ามีการเกิดอุบัติเหตุรถตุ๊กๆโดยสารนะคะชนท้ายรถ10ล้อบรรทุกไม้ยางพาราที่จอดเสียอยู่ข้างทางบนถนนสายบายพาสใกล้ๆกับโรงพยาบาลค่ายวิภาวดีค่ะแล้วก็แน่นอนว่าทำให้คนขับรถตุ๊กๆเนี่ยถูกอัดติดกับพวงมาลัยแล้วมีการเสียชีวิตคาที่นะคะคุณผู้ชมทีนี้ค่ะมีผู้บาดเจ็บอีกเหมือนกันติดอยู่ในรถหลายรายนะคะโดยที่เกิดเหตุเนี่ยพบรถบรรทุกคันหนึ่งค่ะเป็น10ล้อมีการบรรทุกไม้ยางพาราจอดอยู่ที่ริมถนนนะคะคือบริเวณด้านท้ายรถบรรทุกเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามีรถตุ๊กๆสีฟ้าชนอัดก๊อปปี้สภาพด้านหน้ารถตุ๊กๆเนี่ยพังยับเลยค่ะโดยรถตุ๊กๆคันดังกล่าวนะคะเป็นคิววิ่งรอบเมืองตลาดเกษตร2รอบเมืองค่ะคนขับชื่อว่านายหมัดเซนนะคะหมัดเซนหมัดอาดัมหรือว่าบังเซนไมค์ทองคำเนี่ยแหละค่ะโดยมีผู้โดยสารมาด้วยกันทั้งหมด7คนนะคะซึ่งพอขับมาจนถึงจุดดังกล่าวเนี่ยสาเหตุเนี่ยคาดว่ารถบรรทุกไม้ยางพาราคันดังกล่าวจอดน้ำมันหมดอยู่ที่ริมถนนก็คือรถเนี่ยจอดนิ่งสนิทไม่ได้มีการเคลื่อนไหวนะคะส่วนรถตุ๊กๆคันดังกล่าวเนี่ยก็มีการบรรทุกผู้โดยสารมุ่งหน้าจะไปพื้นที่ตำบลท่าทองใหม่อำเภอกาญจนดิษฐ์แต่ปรากฏว่าพอไปถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยคาดว่า อาจจะไม่ทันได้สังเกตค่ะว่ารถเนี่ยมีการจอดนิ่งอยู่นะคะก็คิดว่ารถเคลื่อนไปตามท้องถนนตามปกติจึงได้มีการพุ่งเข้าชนบริเวณท้ายรถบรรทุกค่ะทำให้คนขับรถตุ๊กๆนะคะมีการเสียชีวิตทันที นั่นก็คือ บังเซนนั่นแหละค่ะส่วนผู้โดยสารอีก7รายเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัส6รายแล้วก็บาดเจ็บเล็กน้อยเนี่ย1รายสำหรับนายหมัดเซนค่ะหมัดเซนหมัดอาดัมหรือว่าบังเซนไมค์ทองคำเนี่ยเป็นคนขับรถตุกๆที่เสียชีวิตนะคะคือต้องบอกว่าหลายๆคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาอาจจะเคยเห็นผ่านทางหน้าจอทีวีค่ะต้องบอกว่า บังเซนเนี่ยเป็นคนที่สู้ชีวิตมากๆนะคะบวกกับเป็นคนที่เคยไปประกวดร้องเพลงรายการไมค์ทองคำหลายๆคนก็อาจจะชื่นชอบเขาแล้วก็ติดตามเขาเป็นอย่างดีค่ะจนบังเซนเข้าสู่รอบรองชนะเลิศค่ะบังเซนเนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นบุคคลที่ตัวเขาเองมีชื่อเสียงจากการเข้าประกวดร้องเพลงนะคะด้วยน้ำเสียงอันเป็นเอกลักษณ์นะคะหลายๆคนที่ได้ฟังเนี่ยจะรู้เลยว่าคือเป็นคนที่มี character เป็นของตัวเองอย่างชัดเจนค่ะแล้วก็ประกอบกับการที่บังเซนเองเนี่ยเป็นเสาหลักของครอบครัวนะคะเป็นนักร้องที่สู้ชีวิตการจากไปครั้งนี้ค่ะแน่นอนว่าสร้างความเสียใจให้กับทั้งครอบครัวแล้วก็ผู้ที่ชื่นชมผลงานเป็นอย่างมากนะคะอะไรก็ตามค่ะทางทีมข่าวไทยนิวส์เองก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของบังเซนด้วยค่ะ
ฮะ
ขาวขาววง ขาวขาววง
ขาวขาววง จาน รถเรา น้ำมันหมดใช่ไหม จอดอยู่แบบนี้แล้วเปิดไฟแบบนี้ป่ะ
ไอ้นี่ผม กลับมาตอน
จอดอยู่แล้ว เปิดไฟอยู่แบบนี้ บรรทุกไม้ยางไปลงที่ไหนเนี่ย วัฒนาแถวนี้ตรงนี้เนี่ย แยกบางกุ้งลงเรื่อยวัฒนา
มาเติมแล้วก็รอช่าง แล้ววิ่งไปรับช่าง
รับช่างอยู่ โอเคดูไปข้างรถนะหมายเลขข้างรถ
นั่นเลยข้างรถ
หมายเลขข้างรถอยู่นี่ มาถ่าย
นะครับเดี๋ยว
เนี่ย416ถ่ายท่านฟังถ่ายเลขข้างรถ
รอ ครบแล้วนะส่งกลับไปส่งภาพไปก็ได้
ได้ ดี
พี่ยุ่งผมไหม
<laughs> 7 ราย7 คนด้วยกันนะ เจ็บมาคนขับด้วย
คนนี้น่าจะไม่รอด
คนขับเสีย คนขับเสียคาที่ นะคือบังเซน รู้สึกว่ากันมาจะเป็นอิสลาม
แล้วบ้านเขาอยู่
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ก็น่านั่งอีกคน
ข้างหน้านะคนเดียว
ดวงดีนะ
ดวงเดียวคนขับคนเดียวไม่นั่งข้างหลังหมด แต่มีเด็ก มีผู้โดยสารทั้งหมดนะฮะ รวมทั้งคนขับทั้งหมด7 คนนะครับคนขับเสียชีวิตนะครับ คาที่นะฮะ ตอนนี้ส่งโรงพยาบาลทักษิณ1 คน นะครับแล้วก็อีก5 คนส่งโรงพยาบาลสุราษฎร์นะครับ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ Thainews ค่ะ